แต่สิ่งที่นางเห็นนะคะพี่คือผู้ชายร่างใหญ่ๆแบบตัวดำๆร่างใหญ่ๆสูงๆ
ฮะ
เปิดประตูเดินเข้ามาคือเปิดประตูเดินเข้ามาแล้วคือผู้ชายคนเนี้ยเดินมามานั่งยองๆแล้วมองหน้านางแบบ
อุ้ย
นั่งยองเท้าคางอ่ะพี่
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์แบบนี้เหมือนเดิมนั่นก็คือรายการเล่าเรื่องผี <laughs> และวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาอีกครั้งกับคุณผู้ชมทางบ้านนะที่จะเอาเรื่องราวมาแชร์กันนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะคนที่จะมาแชร์เรื่องราวในสัปดาห์นี้นะครับเขาเกริ่นหัวข้อมาได้ค่อนข้างน่าสนใจแต่พูดตรงกูก็ลืมไปแล้วนะฮะว่าเขาเกริ่นอะไรมาตอนนี้คือทักไป10คนนะผมจำไม่ได้เลยนะว่าเนื้อเรื่องแต่ละคนเป็นอะไรกันบ้างแค่อ่านแล้วน่าสนใจแล้วเขาทำตามกติกาก็ทักแม่งเลยครับผม <laughs> งั้นก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้บ้านคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ ปุ๊บ โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมอ่ะแนะนำเสียงเรียงนามนิดนึงฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเฟิร์นนะคะ
น้องเฟิร์นโอ้โหเสียงใสมาไวทีเลยนะครับผมพี่ลืมไปแล้วว่าหนูส่งอะไรมาในเมลบ้างนะมีกี่เรื่องนะที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้
มีสามเรื่องค่ะ
3เรื่องเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวหนูหมดเลยถูกไหม
ใช่ ตัวหนูไม่ค่ะแต่เป็นบุคคลรอบข้างที่มาอยู่กับหนู
อ่ะมา
ได้ค่ะ
เริ่มเรื่องแรกกันเลยเรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่าอะไรฮะ
หนูไม่รู้หนูจะเรื่องว่าอะไรดีหนูก็เลยตั้งว่าเรื่องแปลกๆในบ้านค่ะ คือบ้านหนูอะมันเป็นบ้านพักข้าราชการแล้วทีนี้คือหนูอะต้องย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะว่าพ่อหนูอะได้มารับราชการที่นี่แล้วคือบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่แบบสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ชั้นล่างนะคะแล้วทีนี้เพื่อนหนูเนี่ยเขาจะชอบมาแบบมาเล่นมาซ้อมเต้นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วจุดพีคตรงที่ว่าหนูอ่ะพอเข้ามาหนูจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่กันแค่ในครอบครัวเราอะค่ะพี่ช่วงที่เข้ามาแรกๆอะหนูจะชอบได้ยินเสียงแบบเหมือนคนมาเคาะหน้าต่างเคาะประตูอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นไม้หนูก็เลยเริ่มบอกที่บ้านว่าหนูได้ยินเสียงแบบแปลกๆนะอะไรเงี้ยที่บ้านหนูอะเขาไม่เชื่อเลยแบบบางทีหนูกับพ่อเนี้ยนั่งอยู่ข้างล่างกันดูโทรทัศน์แล้วก็เสียงแบบบางทีเดินบนบ้านตึกตึกตึกอย่างเงี้ยใช่
อืม หืม เสียงเดินชัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่มันเป็นแบบมันเป็นพื้นไม้อะเดินลากเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้มันมีช่วงจังหวะที่พ่อหนูอะถามว่าใครเดินอยู่บนบ้านเขานึกว่าหนูอะพาเพื่อนมาหนูบอกว่าเปล่าไม่มี
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะจนมาชัดมากๆเลยก็คือเพื่อนหนูอะ
อืม
มาที่บ้านแล้วก็กะว่าจะแบบเอาคนอื่นมาซ้อมเต้นด้วยอะไรเงี้ยเต่าอะมาที่บ้านก่อนแล้วก็ขึ้นไปบนห้องหนูเพื่อที่จะไปรอแล้วช่วงจังหวะที่คนอื่นอะตามมาหนูก็ต้องลงไปรับข้างล่างอะค่ะแล้วเต่าอยู่บนห้องหนูเออแล้วทีนี้นางอะก็นอนเสร็จปุ๊บนางก็ได้ยินเสียงเหมือนประตูอะค่ะประตูห้องหนูมันจะแบบเปิดแอดอย่างเงี้ย
อืม
เออนางก็คิดว่าเพื่อนต้องเข้ามาแล้วแหละอะไรเงี้ยนางก็หลีตาเพื่อที่จะดูว่าเข้ามากันครบยังนางจะได้แบบจ้าเออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่นางเห็นนะคะพี่คือผู้ชายร่างใหญ่ๆแบบตัวดำๆร่างใหญ่ๆสูงๆ
ฮะ
เปิดประตูเดินเข้ามา
เฮ้ยเห็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่คือเปิดประตูเดินเข้ามาแล้วคือผู้ชายคนเนี้ยเดินมามานั่งยองๆแล้วมองหน้านางแบบ
อุ้ย
นั่งยองเท้าคางอ่ะพี่แล้วทีนี้คือตัดภาพมาที่หนูอ่ะหนูก็คุยบ้าบ้าบ้าขึ้นมาบนห้องแต่สิ่งที่หนูเจอคือนางแบบนางนิ่งอ่ะพี่เหมือนนางช็อกแล้วแบบนิ่งไปอ่ะจนหนูต้องไปสะกิดตัวนางอ่ะว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นางก็แบบสะดุ้งใช่แล้วหนูก็เลยแบบหึเป็นอะไรวะแกล้งเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
อ๋อ เออไม่แล้ว detail ที่เขาเห็นเนี่ยคือเป็นยังไงเห็นชัดเลยหรือแค่ดำดำ
นางบอกว่าเป็นร่างคนเลยพี่แบบตัวดำมากคือนางบอกว่านางมันไม่เห็นใส่เสื้อคือมันเป็นผู้ชายไม่ใส่เสื้อเลยแต่ตัวสูงมากหัวแบบชนเพดานนะคะ
โอ้โห
หนูก็เลยแบบเฮ้ยใช่เหรอวะโกหกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทีนี้หนูก็คิดว่าเออนางก็คงปั่นแหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้สนใจอะไรพอนางกลับไปนางก็มาเล่าว่าแบบเออเนี่ยนางเจออย่างนี้นะอะไรเงี้ยพอรอบสองนางมาค้างที่บ้านหนูค่ะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยนางก็ปวดฉี่ก็กะว่าเออจะลงไปฉี่ข้างล่างนางก็เดินตึกตึกแล้วนางก็หันมาบอกว่าเฮ้ยบันไดมีกี่ขั้นนะเพราะว่าไฟที่บ้านหนูอะตรงบันไดอะมันจะเสียเสร็จปุ๊บหนูเลยบอกว่าอ๋อข้างบนอะมีเจ็ดข้างล่างมีแปดมันก็ลงไปตึกตึกก็เข้าห้องน้ำเสร็จเดินขึ้นมาก็นับแปดแล้วก็ขึ้นมาช่วงจังหวะที่มันเดินขึ้นมาแล้วถึงชานพักอะพี่บ้านพักข้าราชการอะตรงระหว่างช่องตรงบันไดอะมันจะเป็นเหมือนแบบ
รูรูปะ
เออใช่ใช่มันจะเป็นรูแล้วก็จะมีแสงข้างนอกเข้ามาอะไรเงี้ยนางบอกว่าตอนที่นางกำลังจะเดินขึ้นมาแล้วอยู่ตรงชานพักอ่ะมันมองขึ้นมาระหว่างห้องหนูกับห้องพ่ออะไรเงี้ยค่ะมันเห็นเป็นผู้ชายเงาดำๆ
อุ้ย
เป็นร่างผู้ชายเลยพี่แบบตัวใหญ่มากยืนอยู่อย่างเงี้ยแต่คือไม่เห็นหน้าเห็นตานะเพราะว่ามันปิดไฟอะเนาะยืนอยู่แล้วทีนี้คือมันน่ากลัวมากเพราะว่ามันเหมือนคือเราต้องเดินขึ้นไปอะเหมือนเราต้องเดินเดินไปหาเขาอะไรประมาณเนี้ย
โห แล้วต้องเดินต้องยังใจกล้าเดินต่ออีกเหรอแล้วไม่ตะโกนไม่เลยเลยเหรอ
ใช่ ไม่พี่มันบอกว่าตอนนั้นอะคือมันไม่แต่คือมันช็อกมากแบบเหมือนมันลอยอะพี่แต่อยู่ดีๆคือเข้ามาก็แบบอยู่ในห้องหนูแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ยอมบอกว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็มาเล่าอีกทีนึงคือตอนเช้าคือตื่นมาแล้วมันก็เล่าว่าแบบเฮ้ยเมื่อคืนเจอแบบนี้นะอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบมันเรื่องจริงเหรอคือมันสองครั้งแล้วนะที่แบบเพื่อนคนนี้เจออะไรเงี้ยคือหนูกับเพื่อนคนเนี้ยคือรำมาตั้งแต่ประถมอะค่ะแล้วก็จะครอบครูเรื่อย
เออเออ อื
ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่าเพราะว่าหนูก็ครอบครูแต่หนูก็ไม่เคยแบบไม่เคยเจอจะๆแบบนี้แต่คือนางอะมีเซนส์อยู่แล้วอะค่ะ
ม อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือไม่รู้ว่าที่บ้านอะคือใครแล้วคือเรื่องเนี้ยที่บ้านหนูอะมันก็จะโยงมาถึงเรื่องที่สองที่หนูกำลังจะเล่าคือหนูอะทำงานเป็น VJ อยู่แอปแอปนึงตัวเราอะเป็นคนที่ชอบเรื่องผีมากแต่ตัวเราไม่เคยเจอเลยเราก็เลยเหมือนแบบอยากจะให้ยูทที่เข้ามาดูเราอะค่ะขึ้นมาคอกับเราแล้วก็เล่าหนูนอนคนเดียวก็เลยปิดไฟหมดเลยแล้วก็เปิดแค่โคมไฟในกล้องก็คือจะเห็นแค่หน้าเราแล้วก็เป็นเงาข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะเล่าคนแรกไม่มีอะไรคนที่สองไม่มีอะไรสักพักหนึ่งให้คนที่สามขึ้นมาคอมเมนต์ก็เด้งขึ้นมาว่าอยู่กับใคร
หืม
หนูก็บอกอ๋ออยู่คนเดียวค่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอ้าวแบบไม่ใช่เพื่อนอยู่ในห้องด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกว่าเพื่อนอยู่ในห้องด้วยใช่หนูก็เลยบอกว่าไม่มีนะคะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูก็เออคงปั่นแหละอะไรเงี้ยแบบน่าจะสร้าง
เฮ้ย
feel ให้เรากลัวเสร็จปุ๊บอีกคนนึงมาพี่เฮ้ยจริงๆนะนึกว่าอยู่กับเพื่อนนั้นเนี่ยแล้วก็แบบหลายๆคอมเมนต์เด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่มีนะคะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นเป็นเงาผู้ชายอยู่ข้างหลังเป็นร่างผู้ชายแบบใหญ่ๆแต่ยืนอยู่บนที่นอนคือที่นอนหนูว่ามันไม่ใช่เตียงมันเป็นเหมือนแบบเป็นที่นอนที่วางกับพื้นนะคะพี่
อ๋อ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 
แล้วคือหัวสูงมากจนคออะหัวพับไปแล้วก็ช่วงคออะ
อู้
ติดกับเพดาน
โอ้ยเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่หนูก็เลยแบบไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเขาก็เลยบอกว่าให้หนูอะเดินไปตรงจุดนั้นว่าแบบมันมีจริงๆนะคือคนยืนตรงนี้อะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าได้ค่ะหนูก็เลยเดินไปหนูก็ไป
อุ้ย ไม่ไม่ไม่แล้วเราดูในกล้องตัวเองตอนไลฟ์ไม่เห็นเหรอ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเห็นอะไรเลยอะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าจริงๆนะแล้วคือแบบเราก็เริ่มเชื่อแล้วเพราะว่าเพื่อนเราก็เห็นเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ย
แล้วเราได้หาข้อสรุปเรื่องนี้ไหมว่ามันคืออะไร
แล้วทีนี้คือหนูว่าไปหาข้อมูลมาว่าอำเภอเนี้ยตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็บ้านพักมีตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยที่มันมีตั้งแต่แบบ1,500คือแบบเมื่อประมาณคือแบบหลายปีมากๆอ่ะหนูก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคือเกิดเหตุการณ์อะไรแต่คือมันมีอย่างหนึ่งที่หนูอ่ะสงสัยว่ามันติดมากับรถปอเต็กตึงหรือเปล่าเพราะว่าคนที่มาอยู่ก่อนหน้าหนูอ่ะเขาทำปอเต็กตึงด้วยแล้วเขาก็จะเอารถปอเต็กตึงอ่ะมาจอดที่หน้าบ้านแบบจอดในบ้านนะคะทุกวัน
โอ้
แต่มีที่พีคๆในบ้านหนูอะพ่อหนูเขาเป็นคนไม่ค่อยเชื่อแต่ล่าสุดอะค่ะเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยคือหนูกับแม่แล้วก็พ่อออกกันไปสามคนแบบไปทำธุระแล้วก็ไปซื้อของมาแล้วให้น้องอยู่บ้านคนเดียวพอกลับมาถึงบ้านช่วงประมาณ4 โมง5 โมงเย็นเนี่ยแหละค่ะแล้วพ่อกับหนูอะก็ลงมากับรถลงมาที่หลังรถเพื่อที่จะยกของเข้าไปในบ้านพ่อก็เรียกเรียกน้องหนูว่าให้ลงมาหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกก็เรียกชื่อสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงน้องอะค่ะพูดว่าอะไร เออพูดสิ่งนี้อย่างนี้เลยหนูก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยทำไมน้องกล้าพูดเสียงแบบนี้กับพ่อวะอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บพ่อก็เลยบอกว่าให้ลงมาช่วยยกของหน่อยอะไรเงี้ยไม่ถึง2
อ่า
นาทีพี่น้องหนูอะเดินเข้ามาแบบเข้ามาทางหน้าบ้านอะ
ฮะ
แล้วหนูกับพ่อมองหน้ากันนะแบบแล้วพ่อหนูก็พูดมาว่าเอ้าแล้วเมื่อกี้ใครขานกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเสียงที่ขานออกมาคือเป็นเสียงน้องเลยเหรอ
เสียงน้องเลยพี่
เฮ้ย
แบบตกใจมากแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่เราได้ยินจริงๆนะแล้วเราไม่ได้ยินคนเดียวด้วยอะ
ส่วนตัวเราคิดว่าไง
คือเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเวลาแบบแม่แม่พูดลอยๆอะว่าเออถ้าอยากได้อะไรอะก็มาเข้าฝันหรือมาบอกดีๆไม่ต้องมาแบบทำอะไรให้กลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามาให้แบบปรากฏให้เห็นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องแรกก็ใช้ได้นะแล้วเรื่องที่สองอ่ะที่บอกว่าจะเล่าคือเรื่องอะไรฮะ
เป็นเรื่อง หอพักในมหาวิทยาลัยค่ะ คือหนูเข้ามหาลัยไปปุ๊บหนูก็จะไปอยู่กับเพื่อนเราก็จะไลฟ์สดเป็นแอปเดิมนี่แหละแต่คือเราก็จะเปลี่ยนเรื่องเป็นแบบคุยนั่งจิปาถะอะไรอย่างนี้ไปแต่เรื่องที่แปลกๆก็คือพอเราเข้าไปอยู่แล้วอะเรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่กันสองคนนะคะเพราะว่าแบบบางทีเราจะได้ยินเสียงเคาะประตูตอนกลางคืนคือมันถี่มากเหมือนแบบเหมือนเพื่อนมาเรียกให้เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วคือด้วยความที่เราไม่รู้เนาะเราก็เดินไปเปิด แต่ไม่เจอใคร
อืม
บางทีหนูกับเมดเนี้ยนั่งติวข้อสอบนั่งอ่านข้อสอบหรือบางทีนั่งดูหนังกันก็ได้ยินเสียงคนเคาะบางทีอะเราได้ยินถี่มากเราก็จะแบบไปรอหน้าประตูอะแล้วก็เปิดไปเลยเว้ยแต่สิ่งที่หนูเจอคือไม่เจอใครเลยแม้แต่เงาหรือคนแบบมาแกล้งหนูก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทนอยู่ได้ประมาณ3-4 เดือนพี่แล้วหนูก็ย้ายกันออกไปหมดเลยอะ
หาสาเหตุได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่เลยเขาบอกแค่ว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่ก่อนหน้าเนี้ยเป็นนักศึกษาที่อยู่กันสี่คนแล้วหลังจากนั้นพอเขาจบเขาก็ย้ายออกแต่หนูก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรแต่มันก็ยังไม่จบนะหนูว่าย้ายไปสองหอที่ที่สองอ่ะเป็นบ้านแต่สิ่งที่พีคคือหนูอ่ะเป็นเพื่อนที่อยู่ต่างคณะใช่ไหมคะแต่คนอื่นอ่ะคืออยู่คณะเดียวกันหมดเวลาไปเรียนเขาก็จะไปเรียนด้วยกันก็จะมีหนูอยู่บ้านคนเดียวบ้างแล้วคือห้องน้ำที่หนูต้องมาอาบอ่ะคือห้องน้ำที่อยู่ใต้ข้างล่างบันไดหนูก็อาบน้ำเปิดเพลงไปแต่สิ่งที่หนูได้ยินอ่ะก็คือเสียงคนลากเก้าอี้
หืม
เป็นเก้าอี้เหมือนเก้าอี้พลาสติกเก้าอี้งานวัดอะพี่
อ่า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 
กับกระเบื้องพอลากปุ๊บหนูก็ stop เพลงในห้องน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนเขาก็เงียบอะแล้วพอหนูเปิดเพลงเขาก็ลากอีกอะ
อืมโอ้แต่เอาจริงๆถ้าในความรู้สึกพี่นะพี่ว่าเรื่องแรกน่ากลัวกว่าเรื่องนี้
ใช
เพราะว่าเรื่องแรกอะมีคนเจอไงแต่เรื่องนี้แบบส่วนใหญ่เป็นเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมากกว่าอันนี้คือสองเรื่องเอ้ยเราเตรียมมากี่เรื่องนะ
่ สามค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งคืออะไร
อีกเรื่องหนึ่งคือเป็นหอที่หนูย้ายออกมาจากบ้านเช่าหลังนั้นคือเขาบอกว่าห้องหนูจะเป็นทางสามแพร่งใช่ทางบวกพอดีจะไม่ค่อยมีคนแบบอยากอยู่ห้องแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมีครั้งหนึ่งหนูก็อยู่ห้องคนเดียวเงาเงาก็เปิดแล้วก็คุยกับคนในนั้นคนในนั้นก็บอกว่าอ้าวอยู่กับเพื่อนเหรออะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเปล่าค่ะอยู่คนเดียวค่ะอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วคนที่โผล่หน้ามาในกล้องเมื่อกี้ล่ะ นึกว่าเพื่อนนะเนี่ยโผล่หน้ามาในกล้องเลยแล้วหนูก็ถามว่าฮะใช่เหรอปั่นปะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็หัวเราะขำๆไป
ฮะ เวลาเราไลฟ์เราต้องเห็นหน้าตัวเองถูกไหมในมือถืออะ
ใช่แล้วคือหนูไลฟ์อะก็คือแบบหน้าหนูเต็มจออะแล้วก็มีแบบเห็นแค่ฉากข้างหลังคือนิดเดียวจริงๆอะเพราะว่าเราก็แค่นั่งคุยกันอะไรเงี้ยโอ้เขาบอกว่านึกว่าเพื่อนคือโผล่มาแบบมาดูว่าแบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงเลยโผล่มา
โอ้โห อื้อหือ
ใช่ เขาก็บอกว่าผู้หญิงอะบางทีก็แบบยืนแล้วก็แบบชะเง้อมาดูในกล้องนะอะไรเงี้ย
อุ้ย
ใช่
เช็ดดูแล้วเราได้ไปสืบไหมว่าประวัติทำไมเราถึงเห็นอย่างนั้นได้ไปหาไหม
คือออกมา คือเห็นเขาเล่ากันนะคะว่าคือตึกเนี้ยมันจะมีอยู่สามตึกแต่เขาเล่ากันว่าตึกสามอ่ะมีคนแบบพลัดตกลงมาแล้วก็ตาย
อ๋อ
อืมหนูไม่รู้ว่าตึกหนูอ่ะหนูอยู่ตึกหนึ่งไม่รู้ว่าตึกหนึ่งอ่ะมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวหนูเชื่อเรื่องนี้ไหม
หนูว่าไม่เชิงเชื่อนะพี่เพราะว่าถ้าบางเรื่องอ่ะเราแบบเอาหลักวิทยาศาสตร์มาหักลบได้อ่ะเราก็จะแบบมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อ่าถามหาเหตุผลว่างั้น
ใช่ แต่ถ้าเรื่องบางเรื่องแบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบกลัวเพราะหนูเป็นคนที่กลัวผีมาก
อ่า อ่ะโอเคเรื่องที่เล่ามาพี่ชอบเรื่องแรกกับเรื่องสุดท้ายน่ากลัวน่ากลัวมากอ่ะฝากผลงานเลยหน่อยไหมเห็นบอกว่าเป็นวีจงวีเจฝากได้นะพี่ให้ฝากได้
ๆตอนนี้หนูไม่ได้ทำนะคะหนูกลัวเขามาทักแบบนี้อีก
อ๋อ อ๋อจริงเหรอคือเราทำก็คือมีคนเห็นตลอดเลยเหรอ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะคือแบบมีแต่คนทักอะไรอย่างเงี้ย
โอเคสนุกมากรู้สึกว่าเรื่องเพลินเหมือนกันไงก็ขอบคุณน้องเฟิร์นมากนะครับผม
ได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับอ่ะคุณผู้ชมสรุปตรงนี้เลยละกันนะครับผมรู้สึกว่าน้องคนนี้อาจจะไม่ได้เจออะไรมากมายแต่หนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกก็คือเรื่องแรกเนี่ยน่ากลัวที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่บ้านพักข้าราชการนะครับจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างเก่านะครับและบ้านเหล่านี้เขาก็น่าจะมีแบบประวัติที่แบบอยู่กันมายาวนานนะอาจจะมีเจ้าทงเจ้าที่แรงอะไรอย่างนี้นะครับก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ละคนคิดว่าเรื่องนี้น่ากลัวหรือไม่หรือแต่ละคนความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกไว้เลยนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครมีเรื่องเล่าอยากจะมาแชร์ประวัติขนหัวลุกหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะทิ้งเมลไว้ใต้คลิปนี้และรบกวนพิมพ์หัวข้อเรื่องเกริ่นเรื่องและทิ้ง ID ไลน์ไว้ผมสนใจเรื่องไหนผมจะทักไปหาคุณผู้ชมนะครับผมโอเควันนี้ถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยและเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นใครหรือเรื่องอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ปู